ปีมันก็น้ำน้อยกว่านี้ ปีนี้น้ำหลายกว่า
บ่มือป่าตื่นเขาเจ้าก็สิมาละมั้งเขาจังได๋ เฮ้ยอุ้ยสะดุ้งไงโอ้
โอ้
ข้าโอ้โหสะดุ้งอะตะเร็วพี่น้องเอ๋ยผมดึงทันพอดีเลย
สองตัว สองตัว
เอาเร็วเร็วสะดุ้งสองตัวเลยเร็ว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 ไปเร็ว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 เขาเจ้าเดียว
กูได้สิ
ทีมงานเราจะเป็นทำไม
กูได้สินั่น
ท
ภาพปลาปีนี
มงานเราจะเป็นทำไม
โอ้ยเอา กูเลยสิภาพปลาปีน
ทีมงานเราจะเป็นทำไม พี่น้องเฮฮาปาร์ตี้มากเลย
อืม
อุ้ยเขาพร้อมกันสองโตโอสมันโย อุ้ยสะอ่อนหลาย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้มาคำอีกแล้ว <laughs> ตะเว้นสิตกดินล่ะกว่าสิแล้วเวียกแล้วงาน กะมายกสะดุ้งอยู่ซี่เถาเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานกำลังใส่ผ้ากันฝ้าว สะดุ้งเอามากะ2 เส้นเคืองพี่น้อง2 เส้นเคืองกับเก้าศอกคุณเด้ คุณครับทีมงานกำลังใส่
สวัสดีครับ
มาคำเลย อ๋อทีมงานพี่น้องกินตะปาอะไร <laughs> ทีมงานกินตะปาอะไรอ้วนพี่ นี่ครับ2 เส้นเคืองเก้าศอกคุณนี่ คำพี่น้องมาขันคำจะกันท้ายบ่โดนจะว่ากันเด้อพี่น้องเอาโอเคเดี๋ยวผมบ่เว้าโดนละ เตรียมท้ายเลยพี่น้องปลาเป็นตะลายอยู่ในน้ำขึ้นพร้อมพี่น้อง คำท้ายก่อนเลยท่านนายกอยู่ พากันมาคำ แมวกับบ่สำบายพี่น้องเอ้ย น้องหนิมบ่สำบายน้องหนิม ครบรอบฉีดยาคุ้มนะน้องหนิมก็ได้ เอ้า อุ้ยน้ำคือแห้งแท้ น้ำแห้งกว่าเก่าเลยนี่น้ำขึ้นพี่น้อง ยายร่องแล้วว่าฝนตกอีกเป็นตะมีเห็ดแท้วะ พี่น้องเป็นตะมีเห็ดเผิงแท้ ยายร่องแล้วว่าฝนตกอีกอยู่เด้ต่อกันมาอีกมือนึงบ่ แต่ว่ายังตกบ่แห้งแล้วว่า เดี๋ยว ถ้าเทียมีเห็ดเผิงก็สิถ่ายคลิปเห็ดเผิงให้พี่น้องเบิ่งกัน เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังได
มัดก็มัดโพดโพ
ถ้าเจ้าบ่มาลองบ่ ปลาซอยเป็นตะลายแท้นอ เบิ่งอยู่เอาแนวตั้งพี่ก็ได้ตัวมา เดี๋ยวสิเดให้ดอกมาพี่ นี่จังได รุ่นปลาซอยพี่น้อง ตูมตามมันยังคือหนักตึงๆซั่น
ใส่
ตึงๆนี่ครับของไว้เบา
เบาพี่น้องเบา
มันคือเป็นหนัก
ขานี่คือเป็นแข็งๆวะ
มันคือเป็นหนักตึงๆ
ขานี่แข็งกว่าหมู่กีเดอยู่นี่ไหม
เป็นหยังคือเป็นซั่น
สีปะงางอยู่
บ่เป็นหยังคือเป็นซั่น
จัก พุ่น
มันคือเหยียดตรงแท้คัน
จักน้ำมัน บ่ได้ใช้โดนกินไปทั่วไปที
บ้าก็ใส่งานสู่อาทิตย์นะว่าบาป เมื่อใส่งานโดนใส่ ไป
ปลาเสือ
ฮะ
ปลาเสือเออ
ปลาเสือพ่นน้ำอ่ะนะ เอออีหลีเห็นหลังอยู่นะ เออ
เห็นฮอดโต
เออ น้ำใสไรเนาะ เขามาพ่นกินมาแรงหรอมั้ง เห็นหลังล่ามอายอยู่
เห็นฮอดโตปลาพี่น้อง
เป็นตะปาโดดออกแต่ทีมงานมาทั้งเด็ก
ก็ไม่เห็นปลาพอตัวอยู่
เออคือเป็นสั่นวะ
มีแต่ถือว่าซะ
เอาคือเป็นจังสั่น
จัก
เป็นแต่มีป่าเถอะเด้
บ่มี
บ่มันยังตื่นเขาอยู่ ฝุ่นไหมปลาอีหยังปลาสอยน้อยเนาะ ยุ่มยำยุ่มยำอยู่พุ่นพี่น้อง อยู่หลังก่อนั่นแล้ว เขาเจ้าปล่อยน้ำยังมาพักตบกองกันเองเลย
ถ้าอ้ายนั้นบ่เฮ็ดเผือกไว้ก็จะได้มีหม้องตึกอยู่นี่ หม้องตึกเก่ามันเป็นเผือก
ผู้ใดเฮ็ดไว้เดี๋ยวนี้บ่แม่น
อ้ายนั่นเด้เลาใส่
แม่นเราเฮ็ดอยู่ซั่นบ่
เออก็เส้นอันนั้นเลานั่นเด้ปลากดเลาน่ะ
แม่นเราอยู่ติ
ตุ่มปลากดเลานั่นแหม
แม่นอยู่ติ
เออ
เอาก็เป็นตาปลาโดดออกแต่พี่น้อง
ตุ่มปลากดเลา ว้าย มาแล้วโอ๊ย
มาแล้วหนึ่งว้ายเฮียสอยปล่อยไปโดดสอย
พี่น้อง ปลาหลุด ปลาหลุดแล้ว
ไปยังว่าหันปลาสอย
ปลาสร้อย ร้อนอ้าว ปลาก็บ่อยู่หม้อง หือ เป็นหยัง ปลาก็ได้
ดึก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 แล้วเห็นบ่น่ะมันดึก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 แล้ว
เออ เออเออ สองสอง
สองเสี่ยวอยู่บ่พี่น้อง มันเป็นดึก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 ซั่นเด้ ที่แรกว่ามันปลาใหญ่ พวกปลาเลนปลาหยังไปเสเบิด ปากกาคือบ่เห็น ข้างในหอนยามบ่โอ้ โอ้บวยบายสนายบวยพี่น้อง อยู่ไกลโพด ต้องเจอยายทองแล้วรุ่นนั้น
ดีบ่ฮอดมันดอกสะดุ้ง ลึกบ่
ก็ยังว่าอุ้ยแม่นหยังคือยกแห้งแท้ขานั่นอุ้ยนั่นแม่นหยังล่ะตึงตึง ตึงตึงตึงแม่นหยังเนาะบาดนี่ทีมงานเฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ดังเกะ
ดังเกะบ่นึงพี่น้อง
อยู่ไสวะ พี่น้องเอ้ย ปลาก็บ่ได้ฮ้องได้โฮเลย <laughs> คาตะเกะกับขานี่ เอ๊ะหรือว่ามันปีนอันนั้นวะ โอ้ยอย่าหักเด้อล่ะเว้าแล้วก็ได้ โอ้ยบ่ได้ตื่นปลานี่เลยปลาหยังเรนบ่ เรนไฟตัวเบลอเลยพี่น้อง เอาเนาะไปคาดไว้บ่ล่ะ มันสิออกบ่นั่น จังได๋ คือมันบ่แม่นสอยบ่แม่นอันนั่นดอกเนาะปลาตะเพียนดอกเนาะโอ้ ห่วยแม่นหยังเนาะเมื่อกี้ดังเกะนึง หักคือยายทองซะเด้อ บ่ดอกที่เนาะ อีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมเกะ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 
บ่กล้ายก <laughs> พี่น้อง บ่กล้ายกแรงย้านมันขาด
สอย
เสียงว่าน้ำมันก็บกนะกันมันอยู่พู้น น้ำบกอยู่
ขึ้นเติบอยู่หัวกะลง พูนขึ้นไปเติมนึงอยู่ได้เป็นเมตรพูนนะพูน ยังฝนตกแค่นิดเดียวเองเนาะขึ้นคักแท้คุณอาเบิ่งห้อยขึ้นก็เต็มอยู่ทาง
อืม อืม อู้
โอ้
ว้าว ว้าว ว้าว
นิดหนึ่ง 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 เสียวปลานี่คือโดดคักโดดแน่เลยให้ก็ปลาสอยอีก ปลาเล่นไฟไหมพี่น้องก็โดดคักโดดแน่เถอะวะ เสียงคือปลาจอกนี่เนาะจอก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 
มีสิได้มาบ่มื้ออื่นบ่คือเก่า
อุ้ย
แม่นบ่
โอ้ เวียกหลายงานหลาย คุยกับเราอยู่ มื้อนี้ก็งานนั้นมื้อนั้นก็งานนี้มื้ออื่นมื้อฮื้องานนั้นงานนี้เต็มอยู่ มื้อตื่นก็
แล้วมีมา
พี่รัฐมานี่อีก โอ้แล้วโลดแล้ว มาแม่ตาเพียนอยู่ไส ตาเพียนอยู่ไสอุ๊ยอุ๊ย
ของ
ของเหรอ ว่ามันปลา เดซอย สะอ่อนปลาบ่อนเนาะ ยังบ่ค่อยเห็นเขาสะดุ้งเลย ตูมตามสนามตูม
มันคือมาค่ำแท้ โอ้ย
อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ที่
บัดคือบ่มาเข้าสะดุ้ง
เห็นบ่ข้าวเดียวคำ พากันมาคำเลยพี่น้อง นั่นนั่นปลาหยังนั่น มีอีกอยู่ได้หันมีอีกอยู่ได้หัน
พี่ล่าม
นั่น
อืม
<laughs> บอกแล้วว่ามีอีกมีอีกอุ้ยเขาโอ้ยนี่ยังเกาะ
พี่ล่าม
เอาว่ามันเขาหน้า คุยล่ามกับเรนไฟ
พี่ราม
ดีเนาะท่านได้เห็นปลาโดอยู่เนาะ แต่ว่าก็มีคือกันบ่ปลาโด
อืม
ได้ยินแต่เสียงปลาพี่น้องจ้อมจ้อมจ้อม พูน
ปลากำลังแล่น
มาแล่นยามใดอีกค่ำกว่านี้ก็บ่ไหวเด้พี่น้องถ่ายบ่ได้
ปลากำลังแล่น
โดดออกซะ
มิด มิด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 
บ่ค่อยเห็นคนมาไล่ปลาเนาะแต่ก็เห็นหน้าเลย พายเรือเอาแหมาเลย
ปีมันก็น้ำน้อยกว่านี้ ปีนี้น้ำหลายกว่า
บ่มื้อปลาตื่นเขาเจ้าก็สิมาละมั้งคือจั่งใด อุ้ยอุ้ยสะดุ้งใหญ่โอ้
โอ้
ค่าโอ้โหสะดุ้งอะสะดุ้งพี่น้องเอ๋ยผมดึงทันพอดีเลยเอาเร็วเร็วสะดุ้งสองตัวเลยเร็ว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 ไม่ไปเร็ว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 เขาเจ้าเดียว
โต กูได้สิ
ทีมงานเราจะเป็นทำไม
กูได้สินั่น พาปลาปิ้ง
ทีมงานเราจะเป็นทำไม
โอ้ยเอา กูเลยสิพาปลาปิ้ง
ทีมงานเราจะเป็นแนวไหม พี่น้องเฮฮาปาร์ตี้มากเลย
อืม
อุ้ยเข้าพร้อมกันสองโตโอสมันโย อุ้ยสะอ่อนหลาย ปลาตะเพียนหน่อยครับบ่ต้องห่วง ผมห้าวท่านพอดีเอ้าเฮ็ดจังไดเอาใส่ได้บ่
บ่เอาขึ้นโคกไปใส่เลยไป
โอ้อีเฟิร์มอุ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวยกไปซะก่อน มันสินั่น
ขึ้นโคกไปใส่เองเลย
เออ มันหยังอุ้ยแต่คือสิซาวทำนั่นท่านบัดนี้พี่น้อง ผมมือนึงจับอันนี้ละเด้ เฮ็ดจังได๋เหรอ เมื่อกี้นี่ยังว่าดึงท่านเด้เที่ยวนี้มันสิดึงท่านบ่ล่ะบ่ท่านก็ปล่อยไปแล้วเนาะ
อืม โอ้ยมันจะไปเข้าสู่บาทแล้วนี่สิ
ว้ายยามนี่เด้ปลาตะเพียนแลนน่ะ พี่น้องเอ๋ยเอาบ่ทันก็แล้วไปเด้อ
เข้าสู่บาทกันนะ
เอาบ่
บ่
เออ
ไปไป
ว่าอยากหยุดถ่ายเด้อนี่คันหยุดถ่ายมันสิมืด ได้หลายอยู่บ่เมื่อคืน
โอ้
เขาเจ้าโซกันแล้ว
เอา
บ่เอาไปหั่นละ
เอา
บ่ถ้าปิดคลิปเที่ยวเร็วเลยไหม
เอา ปัดว่าไป
มันค่ำซั่นเด้อนี่ คันเช้านี่บ่ได้เด้นี่เอาช่วงเวลานี่อุ้ยเขาเจ้านี่พี่น้องเบิ่งน้ำก็เพื่อมมาแล้วพุ่น เรือมาเมื่อกี้นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ 2-3 บาทก็ปิดคลิปเท่านั้นแล้ว เนี่ยมันบ่ได้เด้อนี่ส่ำไรปลาเด้อนี่ พาดเป็นโลเลยเด้สองตัวนี้ โลกว่าพุ่นล่ะไปนี่ จะฟ้าวให้อันนี้ไปก่อนเนี่ย เสียงปลาตะเพียนบึบบึบบึบบับ สิเข้าอีกบ่ล่ะพี่น้อง มันย้านมันโดดออกอีกเด้อ
ค่ะ เออไปใช่ไหม
เด้ เด้ เข้าหน้า
อ่า ขอหน้าตัวงามๆ
บ่มีแนวตักแล้วเอามือเอาเด้อแนวตักอยู่กับผมพี่
เออ
ถือปลาไว้อยู่ เอาน้ำคือกระเพื่อมคักกระเพื่อมแน่แท้ มาเป็นฝูงอีกนะแม่ เป็นฝูงอีกนะแม่ เป็นฝูงอีกนะแม่
หึ
โอ้
หึ เรียนไฟ
rain rain นึกว่ามันไม่ป่าในน้องเนาะ
เรียนไฟ
เข้าเรื่อยๆเนาะ ต้องเอาแนวมาขัดของแล้วดิเนี่ยพี่น้องบ่ได้เลยดิ
เอา
ไม่ได้แล้วนะ เอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องค่ำแล้ว หุ่นตะเวนตกดินแล้ว อีกบาทหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งปลาตะเพียนใหญ่ บ่ได้เบิ่งผลงานดอก เจ้าปลาตะเพียนใส่ของน้ำละตาบักหน้า จังไดจังเข้าพร้อมกัน
หึ หึ โอ้ยออกไป
โอ้รุดแล้วตัวหนึ่ง สอยน้อยพี่น้อง3ตัวรุดตัวหนึ่งละ เหลือ2ตัว ครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งผลงานเดี๋ยวเบิ่งบทสุดท้ายก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบทสุดท้ายเดี๋ยวพาเบิ่งผลงานเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ หนีบ แขนข้างหนึงก็หนีบปลาตะเพียนไว้ เพราะว่าพันได้ใส่ของอยู่พี่น้อง ผมก็จะใส่ของด้วย โดดออกซะโดดออกซะบ่ได้จับซอยได้เฉยนี้
นี่บ่มี
มันมีเลยบ่ โอเค เอาปลาใส่ของก็ได้บ่ ชึบชึบชึบเอาของอยู่ใส่ล่ะ เอามาไหม
เอาก็มาเอา
เอาบ่ เอาของก็ได้พี่น้อง เอาปลาใส่ของก็ได้ เสียงปลา ชึบพี่น้องหลายอยู่ดิ แล้วก็ตะเพียนใหญ่อีก2ตัวนี่ ใส่ของกันบัด เข้าพร้อมกัน2ตัว ชึบ